นี่คือกระทงของน้องอ๋อม นี่ไปทำที่โรงเรียนมาใช่ไหม
ใช่
สวยเลย ไหนของน้องอิ๋วอะน้องอิ๋ว นี
อิวทำเองอิวไม่ให้ใครช่วยเลย
่ทำเองฮะไปทำที่โรงเรียนมา โอ้น้องอิ๋วสวยเหมือนกันนะ น้องอิ๋วทำเองเลยใช่ไหมนี่ โอ้คุณครูสอนเลยนะ
ไม่ครูไม่ได้ช่วยอิวบอกว่าอิวทำเอง
ไม่ช่วยโอ้ครูไม่ช่วยอิ๋วทำเองเลย สวยว่ะ สวยจังเลยเดี๋ยวคืนนี้ไปลอยกันนะ นี่ของน้องอ๋อม น้องอ๋อมน้องอิ๋วใครสวยกว่ากันวะเนี่ย
มันมีอีกอันนึง
อ้าวเอาแล้ว
อีกอันนึงอยู่ในตู้เย็น
เดี๋ยวคืนนี้ไปลอยกัน นะ
ตอนที่มาพ่อเดินใส่ตูด
เราไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อ
ตอนพ่อเดินใส่ตูด
เราทำกระทง เรามีต้นกล้วยเองมีใบกล้วยเองทำเอง ไม่เห็นทำให้พ่อบ้างเลย
รู้ไงไง
เหรอในตู้เย็นนะอะไรเล็กๆนะ
เอาเถอะ หนูบอกให้
เดี๋ยวคืนนี้เราไปลอยกระทงกัน เดี๋ยวไปขายของด้วยคืนนี้ไปขายของ ไป ขายขนมงานลอยกระทง เดี๋ยว นี่กระทงของน้องออมน้องอิ๋ว น้องออมไหนกระทงพ่อมาดูสิ ไหนทำให้พ่อไหนดู
ไปดูปักเทียนก่อนปักธูปปักเทียน เฮ้ พ่อหนูทำให้
ไอ้นี่กระทงพ่อเหรอ
ใช่
นี่ทำให้พ่อเหรอ
มีสามอันพ่อมันอยู่ในตู้
อะไรเนี่ย มันดูเหมือนไม่ใช่กระทงเลย
แล้วหนูไปเอามาให้พ่อปักธูปแค่นี้ก็เป็นกระทงแล้ว
ไหนลองปักธูปดูดิ
นี่ปักธูป มีธูปแบบนึงนะหนูอันนี้ก่อน ธูปมัน
ดูของตัวเองสวยวับเลยดูของพ่อสิ
ของแม่ก็มี
ของแม่ก็อย่างนี้แล้วมั้งนี่ ฮะ ใช่ไหม ของพ่อยังขนาดนี้ของแม่จะขนาดไหนวะเนี่ย
ของแม่สวย
ไหนลองปักเทียนนี่มัน
แป๊บนึง
จะดูเข้าท่าไหม
เทียนมันจะหักพ่อ
มีอะไรบ้างนี่
นี่
ดอก
อันนี้ก็มีเฮ้ยอันนี้ก็มีนี่พ่อ
แล้วนี่ใบอะไร
อันนี้ก็มี
นี่ของใคร
ของฝน
ของใคร
ของแม่
นี่ของแม่โอ้โห นี่กระทงพ่อกระทงแม่ ดูกระทงลูกนะฮะ
เขาทำให้ไม่เห็นหวาน
โอ้โห
เดี๋ยวปักธูปปักเทียนก็สวยแล้วพ่อ
เลย
นี่อันนี้ของอิ๋วตอนที่ทำเล่นๆอันนี้ทำเล่นๆทำเล่นๆ
ปักธูปปักเทียนก็สวยแล้ว เออ
น้องอิ๋ว
อันนี้ใครทำนี่น้อง ใครทำให้พ่อนี่
หนู
น้องออมทำพ่อนี่น้องอิ๋วทำแม่
อันนี้ฝนทำให้ อ๋อนี่อิ๋วเหรอ
อิ๋วอ่ะอิ๋วทำใช่ไหม
อิ๋วทำเหรอ
โอ้โหนี่น้องออมทำให้พ่อน้องอิ๋วทำให้แม่
อันนี้หนูทำให้อิ๋วด้วยอันนี้
โอเคเดี๋ยวไป เจอกันที่งานลอยกระทง
ดูสิสี่อันแม่
วันนี้ ถ้ำทะลุวัดถ้ำทะลุแถวบ้าน
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าอัน
ไปขายของด้วย
หนึ่งสองสาม
ขายของเสร็จแล้วค่อยลอยกระทง
จากอันนี้
วันนี้ขายของลง 2ที่3 ที่
หนึ่งสองสามสี่
ให้น้องอ้อมขายให้ที่หนึ่ง
ห้า ทูบหนูเล็ก ก็
ตอนนี้ มา ถึงงาน เทศกาลลอยกระทงแล้วครับ วันนี้มาขายของด้วยฮะ แม่น้องอาร์มนั่งขายของอยู่นี่ฮะ วันนี้ ขายของงานลอยกระทงนี่ขายอยู่3ที่ครับ น้องอ้อมขายอยู่อีกที่หนึ่งฮะที่วัด แม่น้องอาร์มขายอยู่ที่หน้าเทศบาลอบต.แล้วอีกที่หนึ่งก็ เทศบาลเหมือนกันครับผมไปขายฮะ ให้น้องอ๋อมกับน้องอิ๋ว อยู่กับแม่ ขายของหมดก็ มา พาน้องอ๋อมน้องอิ๋วลอยกระทงฮะ จุดเทียนก่อน เดี๋ยวจะพา ไปลอยกระทง ในคลองชลประทานครับคลองชลประทานนี่ ปล่อยน้ำมาเต็มเลยฮะ ปล่อยจากเขื่อนนะ เขื่อนเมืองกาญนะ เป็นคลองยาวฮะยาวจากนู่นฮะเมืองกาญ ผ่านหลายจังหวัดนะ ไปถึงเพชรบุรีฮะ คลองเส้นนี้ คนเยอะครับปีนี้คนเยอะขนมก็ขายดีฮะ นี่แค่2 ทุ่มฮะ2 ทุ่มเหลือ10 ถุงเอง <laughs> ขายดีฮะ ปีนี้ขายดีมาก ที่หนึ่งขายหมดฮะนี่ผมขายหมดแล้วครับ ขายหมดแล้วก็มาพาลูกๆไปลอยกระทงฮะ นั่งรอพ่ออยู่ <laughs> เนี่ยกระทงทำมาจากโรงเรียนนะ ทำเองอะไม่ต้องซื้อ ที่บ้านต้นกล้วยเยอะ กระทงอันนี้แพงฮะ บางร้านขาย40-50อะ โอ้แพงนะ ทำเองง่ายๆฮะทำกระทง เด็กๆก็ทำเองที่โรงเรียน สบายฮะ ก็สวยเหมือนกันนะฮะ ปีนี้ก็ มี รำวงย้อนยุคฮะ อยู่ฝั่งโน้นฮะ งานจัดสองฝั่งฮะสองฝั่งคลอง สนั่นหวั่นไหวเลยฮะ ดนตรี รำวงย้อนยุคฮะ คนเยอะครับปีนี้คนเยอะ จัดใหญ่ทุกปีครับ อยู่ใกล้ๆบ้านฮะ แถวบ้านนี้จัดโอ้จัดหลายที่ฮะจัด ทุกวัด ทุกเทศบาลฮะ ทั้งวัดทั้งเทศบาลฮะ จัด อ่ะเดี๋ยว พาเด็กไปลอยกระทงฮะ เนี่ย ร้านค้าก็เยอะครับร้านค้าขายดีทุกร้านครับ ปีนี้ขายดีทุกร้าน ลอยที่คลองชลประทานฮะ ยาวนะน้ำไหลครับ น้ำไหล เป็นบันไดลงฮะ ลงไป ในลำคลองฮะ คลองชลประทานเนี่ย เป็นน้ำไหลฮะ ทางเขื่อนปล่อยน้ำมาเต็มเลย ทางโน้นก็ขายดีครับทางน้องอ้อมขายอยู่ที่วัด ทางโน้นก็ ขายจะหมดแล้ว นี่หมดแต่วันนะ แค่2 ทุ่มนี่สินค้าก็หมดแล้ว ลอยกระทง ปี 2566 เทศบาลหนองกระทุ่มปากท่อครับ นะฮะ เป็นคลองปล่อยน้ำมาเต็มเลยครับ นี่มาลอยช่วงคนน้อยๆฮะ <laughs> ช่วง ทุ่ม2 ทุ่มนี่โอ้โหคน แน่นเลยฮะแน่นสะพานเลยเนี่ย นี่ คนน้อยคนจางแล้วค่อย พา ลงมาลอยฮะนะฮะน้ำ คลองชลประทานนะ คลองใหญ่ครับ ยาวฮะเป็นน้ำไหลครับ นี่น้ำนี่ปล่อยมาจากเขื่อนเมืองกาญนะฮะ ไหลผ่านโน่นฮะ จังหวัด ราชบุรี ไปถึงเพชรบุรีนะฮะ ปล่อยน้ำทำการเกษตรนะ ลมแรงฮะ มาลอยทุกปีครับที่นี่ก็มาขายของทุกปีฮะ เทศบาลนี้ น้องออมน้องอิ๋วก็มาลอยทุกปีลอยที่นี่ฮะตรงนี้ ลอยทุกปีครับ ถ้า น้องอ้อมเขาว่างเขาก็ จะมาขายของให้อีกที่หนึ่งก็ได้อีกหน่อยฮะ วันนี้ปีนี้ก็ได้ลง 2-3 ที่ฮะ ถ้าปีไหนน้องอ้อมเขาไม่ว่างก็อาจจะได้ลง2 ที่อย่างเงี้ย แม่น้องอาร์มออมอิ๋วก็จะลงตรงนี้ อีกที่หนึ่งก็จะลงผมก็จะลงเองฮะ ที่ลอยกระทงไม่อันตรายครับมีที่กั้นฮะ เป็นน้ำไหลฮะน้ำไหลยาวเลย พอปล่อยกระทงน้ำก็จะไหลไปเลย ไหลไปนู่นนะฮะนู่นยาวไปนู่นนะฮะ ไหลถึงเพชรบุรีเลยครับ <laughs> คนเยอะ มีสองฝั่งเลยครับ ฝั่งนู้นเป็นรำวงย้อนยุค โอ้โห วันนี้ขายดี ขายของ